สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Chaiyaphan Channel นะครับ หรือว่าช่างชัยนะครับ อตอนนี้ผมได้ทำงานเสร็จแล้วใน การทำงานของผมนะครับ หน้างานนี้ก็คือผมได้มาทำงานเกี่ยวกับงานหินนะครับ เป็นงานหินนะครับ บูรณะ พระธาตุ ที่เก่าแก่นะครับ ให้ดู ให้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวหินใหม่ แล้วก็มีบางส่วนที่เปลี่ยนแล้วแล้วก็บางส่วนที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ฮะคือ พระเจดีย์ที่มีอายุเก่าแก่ถึงสามสิบกว่าปีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าหน้างานที่ผมทำเป็นยังไงมั่ง แล้วก็เป็นแบบไหนมั่งนะครับ นี่นะครับคือ พระธาตุเจดีย์เมตตาใสนะครับ คือหินตัวล่างนี้ฮะเขาได้เปลี่ยนจากตัวเก่าตัวเก่าได้เกิดเป็นหินหินที่เอา หินออกจะสีครีมแบบนั้นนะฮะ ซึ่งมีอายุ สามสิบกว่าปีได้ หลุดล่อนมั่งแล้วก็ ผุนะฮะเป็นเนื้ออ่อนนะครับ ผุเนื้อเขาจะผงหน่อยนะฮะก็เลยเปลี่ยนตัวนี้นะครับให้กลายเป็นหินอ่อนนะครับหินอ่อนนี้จะไม่มี ผุเหมือนหินตัวครีมนะฮะ ตัวนี้จะอยู่ได้อีกนานนะครับ เป็นแท่นเหลี่ยมนะเฉพาะตัวรอบนี้นะครับตัวฐานนี้นะฮะ รอบพระเจดีย์เลย ตอนนี้ผมก็ทำไปอยู่ประมาณ เกือบเดือนนะครับ ทำคนเดียวกับแฟนสองคนนะครับ แล้วเป็นหินที่ไซส์เล็กด้วยนะครับหินไซส์สามสิบ สามสิบนะครับ รอบเลยนะครับ แล้ว ตัวที่สองก็คือตัวนี้ครับผม เสา สองต้นนี่ก็คือเปลี่ยนจากหินเก่าให้เป็นหินใหม่นะครับ หินเก่าของเขาจะเป็นแบบนี้ครับผม นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หินตัวนี้จะเป็นแบบ เอ่อ จะออกแบบผุๆนะฮะเนื้อเขานะครับ ได้หลุดได้ร่อนนะครับก็หลายสิบปีนะครับ ตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ คือเป็นตัวครีมนะฮะก็เป็น หินแบบเดียวกันครับแต่ว่าตัวนี้จะ ดูดีดูสวยขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ พอได้เสร็จจากเสาแล้วนะครับ ก็คือผนังรอบพระเจดีย์นี่นะฮะก็คือตัวเก่านะครับหินเก่านะครับ สามสิบ กว่าปีก็มีการเป็นคราบนะครับคราบหยดน้ำคราบ สกปรกนะฮะแบบไม่ได้รักษาได้ขัดอะไรเลยนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการขัดนะครับขัดแล้วก็ ตัวผนังนี้เราจะใช้ลงน้ำยาเอานะครับ เคลือบนะครับน้ำยาเคลือบ เพื่อจะกันคราบน้ำขี้ตะไคร่น้ำอะไรต่างๆนะครับ ให้เขาคงทนไปอีกสิบปีโดยประมาณนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ตากแดดตากลมตากฝนทุกอย่างนะครับ แต่เวลาฝนตกอะไรเนี่ยจะเป็นไม่เป็นคราบเลยนะฮะฝุ่นก็จะไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะครับถ้าเราได้ลง น้ำยาไปแล้วนะครับ ขัดทำความสะอาดขี้ตะไคร่น้ำออกหมดแล้วเราก็ค่อยลงน้ำยานะฮะลงไปสองรอบนะครับ แต่หินใหม่นี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะอยู่ได้อีก ปีถึงสองปีก็อาจจะเป็นคราบน้ำขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ลงน้ำยาเพราะว่าหินเขามีเขาได้ขัดหน้าเงาออกมา เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ การลงน้ำยานี้จะไม่ หน้าหินจะไม่ได้เงาเหมือน หินตัวใหม่นะครับ จะไม่เงาเหมือนธรรมชาตินะครับ ลงน้ำยานี่ก็แค่ก็เงานะฮะเงาแบบ เหมือนเราเคลือบ ให้เขาขึ้นเงาแต่เงาแบบด้านๆหน่อยนะครับ แต่ก็จะช่วย ป้องกันคราบน้ำอะไรได้อีกหลายปีนะครับ อันนี้เป็นป้ายหินพระเจดีย์นะครับ ซึ่ง ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมากี่ปีแล้วตอนนี้มันได้หลุดออกมานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะ ติด ให้กับทางวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าทำไมถึงหลุดนะครับ ก็ใช้เป็นปูนกาวนะครับปูนกาวที่ติดกับตัวหินอ่อนนะครับ ซึ่งมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับถ้าเป็นปูนกาวกับหินอ่อน แล้วเขาใช้เป็น ตัวใบใบเหล็กนะครับเจียหน้าหินให้มันหยาบนะครับแล้วก็เอาปูนกาวมาใส่ ไม่รู้ว่าเขาติดมากี่ปีแล้วแล้วเขาก็ยิง พุกนะครับซึ่งตัวนี้พุก ด้านในมันแตกออกหมดนะครับ ก็เลยทำให้พุกไม่อยู่นะครับ เขาเจาะพุกไว้สามตัวนะฮะ ตัวนี้ตัวหนึ่ง ถึงเขาจะเจาะพุกนะครับเจาะพุกตรงนี้ไม่แตกนะครับด้านใน แต่มันเป็นหินนะครับไม่อยู่ครับพุกไม่อยู่ ดูความหนานะครับ ความหนาของตัวที่เขาได้ใส่ปูนไว้นะครับ ก็อยู่ประมาณสักหนึ่งเซนนะครับ แต่บางที่ที่เขาใส่นี่ก็คือมันไม่มันไม่ถูกนะครับ มันไม่ถูกกับตัวหินนะครับ อันตรายนะครับแบบนี้ ซึ่งผมมาเห็นก่อนนะครับ ตัวแผ่นป้ายตัวบนนี้ตั้งอยู่เฉยๆนะครับ ดีไม่หล่นลงมานะฮะ ถ้าหล่นลงมานี่เสียหายหลายอย่างเลย ถ้าหล่นลงมานี่ก็อาจจะกระแทกตัว หินที่เราทำใหม่นะครับ อาจจะแตกไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะทำการใส่เข้าไปคืนนะครับ ซึ่งก็ทำคงไม่แตกต่างกับเขานะครับ เพราะว่าเขาได้ทำไว้แล้ว จะทำใหม่ก็ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะใช้เป็นปูนกาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ใส่ซิลิโคนเข้าไปในตัวรู เอาซิลิโคนยิงเข้าไปในตัวพุกนะครับ เพราะว่าตัวเก่าไม่อยู่นะครับ พุกเหล็กนะฮะ นี่ครับเขายิงเป็นพุกเหล็กตัวนี้ไว้นะครับ แต่ด้านในมันไม่อยู่นะครับ มันเลยเด้งออกมานะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใส่ยังไงนะครับ นี่นะครับปูนกาวนะครับ เป็นตาตุ๊กแกนะฮะ เดี๋ยวเราจะผสม ตัวนี้เราจะผสมแบบ ให้มันแบบมี เหลวๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเราจะกรอกลงไป ใส่แผ่นเก่านะฮะแผ่นเก่าที่ยังติดตั้งอยู่ ที่มันที่ไม่ได้หลุดนะครับ เพราะว่าดูแล้วเหมือนปูนด้านในจะ ไม่ค่อยจะติดนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ปูนตัวนี้ช่วยลงไป เพื่อเป็นการยึดเกาะให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ปูนตัวแบบเร็วๆหน่อย เดี๋ยวเราจะมาใช้กรอกใส่ตัว ในช่องนี้นะครับ ให้ตัวแผ่นตัวนี้จะได้มีปูนที่ยึดไว้ใหม่นะครับ ตัวเก่านี้อาจจะ ไม่ค่อยติดละ ซึ่งปูนตัวนี้ครับแข็งนะฮะ ไม่รู้ระยะกี่ปีแล้วเป็นสิบปีแล้วฮะ เราได้แซะออกตัวที่มันร่อนนะฮะแซะออกแล้วนะครับ ตัวที่มันยังแข็งอยู่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะช่วย ซิลิโคนยิงยึดตัวหินตัวนั้นนะครับ ตัวที่ว่างแล้วก็ใส่ในรู เพื่อเป็นการยึดติดด้วย ตอนนี้ผมได้ตัดกลวยนะครับ เป็นกลวยเป็นปากฉลามนะครับ เอียงๆเดี๋ยวผมจะใช้ตัดปูนนี้แล้วก็ไป หยอดใส่ในร่องนะฮะให้มันไหลลงไปนะครับ ก่อนอื่น เราต้องเอาน้ำร่องมันก่อนถึงจะได้ไหลลงไปนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันจะไม่ไหลนะครับ เพราะปูนกาวมันจะเหนียว นี่นะครับ ครับผมก็ได้จบ คลิปที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าหน้างานที่ผมทำมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีป้ายข้างหน้านะครับ เป็นป้ายเก่านะฮะหลายปีแล้วนะครับ ได้หลุดล่อนออกมานะครับ ตัวบนนะฮะผมได้ขึ้นไปขัดหินตัว ผนังนะครับ แล้วก็ได้ดูนะครับ ว่าหินมันหลุดล่อนออกมาดีนะฮะไม่หล่นลงมาถ้าหล่นลงมานี่งานใหญ่เลยนะครับ ก็เลยได้ทำการ เก็บงานเก่านะครับ ให้เขาได้ติดไว้อีกคงทนนะครับ หลายปีนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีมันต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้ทางวัดเขา ไม่ได้ทำใหม่นะครับ ก็คือเราก็ต้องใช้เอาตัวเก่าแปะเข้าไป แต่เราจะทำยังไงให้เขาแข็งแรงขึ้นไปอีก ปี หรือสองปีก็แล้วแต่ที่เขาจะอยู่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเก่าเขานะครับ ตัวป้ายนะครับที่เขาติดนะครับ ผนังหินอ่อนเนี่ยฮะถ้าจะให้เอาหินกับหินมาแปะกันจริงๆจะจะให้อยู่นะครับ ผมขอแนะนำให้เป็นซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนหินกับหินแปะกันนะครับ หรืออีบ็อกซี่อ่าพวกกาวตะปูอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ที่เขาใช้ที่เขาปูไปนะครับ ของเขาใช้ก็คือ ปูนกาวครับ โดยที่เขาใช้อ่าตัวเจียนะครับ ใบเจียเจียหน้า เจียหน้าหินอ่อนนะครับ ให้เขาแบบมีร่องรอย ด้านๆหน่อย แล้วก็ใช้ปูนกาวรีดปูเหมือนกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ครับอยู่แต่อยู่ได้ไม่นานครับ เดี๋ยวก็หลุดร่อนออกมาครับอันตรายครับ แล้วมันเป็นแผ่นใหญ่ด้วย ของเขาที่อยู่ได้ก็คือเขายิงสว่านนะครับ ยิงพุกเข้าไปนะครับ แต่ในพุกนั่นในในรูพุกมันไม่อยู่ครับ ตัว เหล็กนะครับ เป็นเหล็กพุกไม่อยู่ครับ มันหลุดออกมา ถ้าจะให้อยู่นะครับ ผมแนะนำให้ปูเป็นซิลิโคนไปเลย จะอยู่ได้หลายปีกว่านะครับผม หรือกาวตะปูอย่างเงี้ยครับ โดยไม่ต้องไปฝังพุกด้วย เจาะพุกก็คือต้องเจาะหินป้ายด้วยนะครับ ในเมื่อมันเห็นตัวน็อตแล้วมันจะไม่สวยอะผมว่า นะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นพวกซิลิโคน กาวตะปูอีบ็อกซี่อะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ฝากไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดติดตามให้ช่างชัยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะได้แนะนำกับคลิปดีๆ ความรู้ถึงจะไม่มากก็ก็ยังดีกว่าไม่รู้เลยนะครับผม เอาไปปรับใช้กับช่างที่เราทำนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ